สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.สวาสฎิพร แสนคำ อาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชาการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการตามแนวคิด Montessori สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี พร้อมด้วยอาจารย์วชิราดงภูบาล ซึ่งรับผิดชอบรายวิชาร่วมกันนะคะ สำหรับอาจารย์วชิราดงภูบาลนั้น ท่านจบหลักสูตรการจัดประสบการณ์แบบ Montessori สำหรับเด็กแรกเกิดถึง 3 ปี จากแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เราทั้งสองคน จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็นำเสนอวิธีการเรียนรู้สู่ความสำเร็จกับทุกท่านที่เข้ามาเรียนในรายวิชานี้นะคะ 1 ค่ะ รูปแบบการจัดประสบการณ์ตามแนวคิด Montessori นี้ เป็นรูปแบบการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนั้นท่านที่เข้ามาเรียนรู้ในรายวิชานี้ ต้องศึกษาความรู้ด้วยตนเอง ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เป็นรายบทๆไปนะคะ แต่ละบทเราทั้งสองคนได้จัดทำคลิปวิดีโอพร้อมเอกสารประจำบทให้ท่านได้ศึกษาคู่กัน เมื่อท่านเรียนจบแต่ละบทแล้ว ท่านจะต้องทำแบบทดสอบประจำบทนะคะ แบบทดสอบประจำบทนั้นก็เป็นข้อสอบแบบทดสอบที่ง่ายๆ ท่านสามารถที่จะตรวจสอบความรู้ด้วยตนเอง ว่ามีความรู้มากน้อยเท่าไหร่ที่เรียนไปนะคะ ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ในเมื่อท่านเรียนรู้ในเรื่องทฤษฎีและแนวทางการปฏิบัติแล้ว ท่านต้องทดลองการปฏิบัติจริง ตามเนื้อหาในบทเรียนนั้นๆนะคะ ท่านจะต้องทดลองปฏิบัติซ้ำจนจำขึ้นใจนะคะ ข้อที่3ค่ะ แนวทางการเรียนรู้นะคะ ท่านได้เรียนภาคทฤษฎีและปฏิบัติมาแล้ว เรามีช่องทางที่จะให้ท่านที่เข้ามาเรียนในรายวิชานี้ ได้มาสื่อสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกัน หรือสอบถามปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างเรียนหรือเนื้อหาต่างๆ ร่วมกับอาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชานะคะ นอกจากห้องแชทแล้ว เรายังมีแผนที่จะให้ท่านอาจารย์ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ เป็นโรงเรียนที่จัดประสบการณ์ตามแนวคิด Montessori สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ที่มีกระจายทั่วประเทศไทยแต่ก็ไม่มากนักนะคะ นอกจากศึกษาดูงานสถาน พัฒนาเด็กหรือโรงเรียนแล้ว ท่านก็ยังสามารถที่จะศึกษาแหล่งเรียนรู้ในช่องออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เช่น Montessori at Home หรือ YouTube องค์ความรู้ต่างๆ อยู่บนออนไลน์เยอะแยะเลยนะคะ ท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ท่านยังสามารถที่จะ พบปะอาจารย์ผู้สอนรายวิชาคือตัวดิฉันกับอาจารย์วชิราดงภูบาลได้ถ้าท่านยังไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เรียนมาท่านอยากจะพบปะอาจารย์ผู้สอนรายวิชาแบบ face to face เราก็ยินดีนะคะ ค่ะสุดท้ายค่ะการเรียนรู้นะคะว่าแต่ละบท มีเนื้อหาการเรียนรู้อย่างไรวิธีการเรียนรู้อย่างไรบ้าง ประจำบทแต่ละบทนะคะท่านจะได้พบกับท่านอาจารย์วชิราดงภูบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวชิรา ดงภูบาลนะคะ ในส่วนของบทเรียนและเนื้อหาเราจะมีทั้งหมด 6 บทนะคะ แล้วแต่ละบทก็จะมาเล่าให้ท่านฟังถึงรายละเอียดคร่าวๆ ดังนี้นะคะ บทที่ 1 ค่ะ ท่านจะได้รู้จักที่มาของนวัตกรรมการจัดประสบการณ์ตามแนวคิด Montessori นะคะ รวมถึงหลักการ แนวคิดและทฤษฎี เช่น ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มลักษณะนิสัยของมนุษย์นะคะ ทฤษฎีพัฒนาการสี่ระนาบที่จะทำให้ท่านเห็นว่ามนุษย์ในช่วงอายุต่างๆกันนั้น มีพัฒนาการแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีทฤษฎีจุดซึมซับและช่วงการเรียนรู้วัยของเด็กนะคะ ท่านจะได้รู้ว่าเด็กเรียนรู้อย่างไร รวมทั้งทฤษฎีการสังเกตการณ์และการให้อิสระและขอบเขตสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไร เราจะให้ขอบเขตและเราจะให้อิสรภาพแก่เด็กได้อย่างไร และเด็กจะได้เกิดการ มีอิสรภาพในการพัฒนาตัวตนและสร้างตัวเองอย่างไรนะคะ และสิ่งที่สำคัญอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่จะช่วยส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีของเรานะคะ ในบทนี้จะให้ข้อมูลเหล่านี้แก่ท่านทั้งหมดเลยนะคะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูบทที่ 2 กันนะคะ ในบทที่ 2 นะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว ในบทนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันว่าเราจะสร้างให้เด็กมีทักษะทางปัญญา ผ่านกิจกรรมการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรบ้าง และเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ แต่ละกิจกรรมมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละช่วงวัย โดยทั้งหมดนะคะ จะรวมอยู่ในบทที่ 2 นี้นะคะ บทที่ 3 นะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะทางภาษา เราจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้ทางภาษาให้กับเด็กแรกเกิดถึง 3 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กมีการเรียนรู้ไวด้านภาษาได้ดีนะคะ กิจกรรมที่เราจะจัดให้เด็กๆนั้นมีอะไรบ้าง และจะจัดกิจกรรมได้อย่างไรนะคะ ที่จะส่งเสริมให้เด็กได้มีการพัฒนาทักษะทางภาษาได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ มีแนวทางการจัดกิจกรรมในบทนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ บทที่ 4 นะคะ กิจกรรมชีวิตประจำวันสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี มีการจัดกิจกรรมการดูแลตัวเอง การดูแลสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร รวมถึงการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ และกิจกรรมส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคม เราจะจัดกิจกรรมอย่างไร เราจะมีรายละเอียดให้ท่านได้เรียนรู้กันในบทที่ 4 นะคะ บทที่ 5 นะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะทางสังคม อารมณ์ สติ ปัญญา ของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ท่านจะได้เรียนรู้การเชื่อมโยงความพร้อมทางอารมณ์ของเด็กที่ส่งผลต่อพัฒนาการทางสังคมนะคะ และแนวทางการปฏิบัติของผู้ใหญ่อย่างเรา ที่จะช่วยให้เด็กมีความพร้อมทางอารมณ์ และพัฒนาทักษะทางสังคม ซึ่งการมีทักษะทางสังคมนั้นเป็นการบ่งบอกถึงสภาวะของผู้มีสติ และมีปัญญาในการควบคุมการแสดงออกของตัวเองนะคะ สุดท้ายนะคะ บทที่ 6 ค่ะ เป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของครูและผู้ดูแลเด็ก ที่จะส่งเสริมวินัยเชิงบวกหรือ positive discipline สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ วินัยเชิงบวกดูเหมือนว่าจะเป็นเนื้อหาเชิงนามธรรมสำหรับเด็กเล็กนะคะ แต่ในบทนี้เราจะมีวิธีการให้ท่านได้เรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ที่จะนำไปส่งเสริมวินัยเชิงบวกให้กับเด็กๆอายุต่ำกว่า 3 ปีของเราได้ค่ะ
ช่องทางการสื่อสารระหว่างผู้รับผิดชอบรายวิชากับอาจารย์ที่เข้ามาเรียนนะคะ เราจะมีช่องทางในการสนทนาสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ผ่านช่องทาง LINE Open Chat ศูนย์เรียนรู้สุทธาเวชและช่องทางอื่นๆที่ทีมงานจะแจ้งให้ท่านทราบต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ